แต่ล่าสุดนี้เองฮะก็มีการอัปเดตเรื่องระบบการสร้างบ้านเข้ามานะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดตรงนี้กันก่อนดีกว่านะฮะซึ่งก่อนที่เราจะไปในเรื่องบ้านเนี่ยผมอยากให้คุณทำแปลงปลูกผักก่อนดีกว่าฮะเพราะว่ามันสามารถให้คุณเนี่ยปลูกต้นมงต้นไม้ปลูกอะไรได้โดยไม่ต้องกังวลว่าของจะหายนะครับซึ่งแปลนที่เอาไว้วางฟาร์ม แปดคูณแปด ตรงนี้ฮะมันได้จาก quest นะแล้วมันอาจจะเล็กไปนะฮะจนทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถปลูกอะไรได้เยอะแยะวันนี้ฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องของการอัปเกรดแปลงปลูกผักกันก่อนดีกว่าฮะให้มันเป็นระดับ สิบหกคูณสิบหก ซึ่งเจ้า แปดคูณแปด ฮะมันก็มีขนาดแค่นี้ฮะทำอะไรได้ไม่เยอะเนาะ เริ่มแรกครับเรามาดูกันก่อนฮะว่าจะอัปเกรดเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างนะฮะโดยการกดปุ่ม O แล้วเราก็วางไอเทมหรือวางชื่อที่เราต้องการโดยการกด Shift แล้วก็คลิกนะฮะมันจะเป็นการก๊อปชื่ออัตโนมัติแล้วก็ดูฮะว่ามันสามารถอัปเกรดได้โดยใช้อะไรบ้างนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าแปลนที่เอาไว้สร้างฟาร์ม แปดคูณแปด เนี่ยมันจะได้อย่างน้อยคนละ หนึ่งถึงสอง อันจาก quest เท่านั้นนะฮะแต่เราก็สามารถขยายหรืออัปเกรดมันให้กว้างและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆได้นะครับแต่ก็มีจำกัดอยู่แหละอ่ะมาดูกันฮะว่าถ้าเราจะไปขั้นที่สองฮะ สิบหกคูณสิบหก ใช้อะไรบ้างฮะอย่างแรกเลยคุณจะต้องมีไม้มีเหล็กมี fabric ที่เอามารวมกับหนังนะฮะแล้วก็หินซึ่งถ้าคุณไม่มีทั้งสี่อย่างนี้เลยก็คือคุณจะต้องมีตังค์ซึ่งช่วงนี้บอกเลยว่าแพงมากๆเลยฮะไม้นี่ใช้เยอะมากฮะอีกนานเลยกว่าราคาจะตกนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการสร้างบ้านนะแล้วก็เป็นกิจกรรมด้วยหลายๆคนก็พยายามสร้างบ้านของตัวเองกันเพียงเท่านี้ฮะก็รู้แล้วเนาะว่าวัตถุดิบใช้อะไรบ้างฮะอย่างไม้คุณสามารถปลูกเองก็ได้จากฟาร์ม public หรือเดินตัดตามข้างทางแต่มันก็ไม่มีแหล่งฟาร์มที่แน่นอนหรอกฮะเพราะว่าไม้มันเกิดแล้วก็กว่าจะโตนานนะไม่เหมือนแร่ส่วนแร่ฮะตำแหน่งอยู่ที่ไหนบ้างไปฟาร์มที่ไหนบ้างเดี๋ยวดูในคลิปนี้ก็ได้ส่วน fabric ฮะสามารถหาได้จากขนแกะหรือไม่ก็เอา cotton ก็ได้นะอาจจะถูกกว่าหาง่ายกว่าแล้วค่อยเอามารวมเป็น fabric นะฮะและสุดท้ายครับหนังก็ได้จากการที่ฆ่าสัตว์นะอย่างเช่นวัวอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งส่วนนี้ผมก็ฟาร์มไม่ได้เหมือนกันก็ไปซื้อเอาในประมูลนะฮะ และในตอนนี้ครับผมหาวัตถุดิบครบหมดแล้วเนาะแล้วจะ craft ยังไงครับ craft ตรงไหนก็ให้สังเกตคำว่า workbench ฮะมันจะมีคำว่า carpentry workbench นี่คือการดูนะฮะว่าวัตถุดิบอันไหน craft ที่ไหนก็ไปที่ workbench ตรงนั้นนะฮะให้ถูกต้อง อ่ะมาดูกันครับว่าหน้าตาที่โต๊ะ craft carpentry workbench เนี่ยเป็นไงฮะก็เป็นอย่างเงี้ยฮะเอาเมาส์ไปชี้ดูก็จะเห็นนะว่ามันชื่ออะไรนะครับก็เข้าไปคุยฮะและเลื่อนหาครับเนี่ยฮะถ้าเรามีวัตถุดิบครบแล้วจะหาง่ายหน่อยเพราะว่ามีเลขหนึ่งด้านหลังนะฮะ ตอนนี้ผมก็ craft มาเสร็จแล้วนะฮะนี่ก็คือแปลงขนาด สิบหกคูณสิบหก ครับใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยนะฮะดูเหมือนว่าเราสามารถปลูกต้นไม้ได้หลายต้นมากขึ้นเมื่อเทียบกับ แปดคูณแปด นะแล้วพอเราหาตำแหน่งที่โดนใจได้แล้วนะครับมันก็จะบอกว่าให้เราไป craft Lumber Pack มาเพิ่มอีกหนึ่งอัน Lumber Pack นี่ก็คือ เอา lumber หนึ่งร้อย อันมารวมเป็นแพ็คนะฮะ ใช้เยอะมากเลยทำให้การทำแปลง สิบหกคูณสิบหก เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เงินหลักร้อยโกเลยทีเดียวนะฮะ เพราะงั้นครับคลิปนี้ผมก็เลยทำควบคู่กับการหาเงินโดยการหาแร่เอามาขายเพื่อมาสร้างบ้านหรือทำชุดให้กับตัวเราเองนะฮะ อ่ะวิธีการสร้าง Lumber Pack ฮะสามารถกด O ได้แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปนะพิมพ์หาหรือไม่ก็ก๊อปชื่อไปวาง มันก็จะบอกฮะว่าสร้างยังไงและสร้างที่ไหน วัตถุดิบชิ้นต่อไปก็คือ Tech Certificate ตรงนี้ผมขาดอยู่อีก ยี่สิบ ใบ วิธีการสร้างก็คือ ให้เราไปที่หุ่นไล่กานะฮะ ของใครก็ได้เลย เห็นของใครก็แวะเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ฟาร์มของผมนะ แต่เป็นฟาร์มของเพื่อนผมนะฮะ เล่นอยู่ด้วยกันก็เลยสร้างแบบรวมๆกัน แล้วเนี่ยฮะ เข้ามาคุยที่หุ่นไล่กาครับ มันจะบอกอยู่ว่าใช้วัตถุดิบเป็นอะไรนะฮะ นั่นก็คือกระดาษและก็ไม้นะครับ แต่การสร้างกระดาษเนี่ยมันจะพิเศษกว่าอันอื่นหน่อยนึง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนนี้กัน อ๋อสำหรับใครที่เผลอวางไปแล้วนะครับ เป็นแบบ แปดคูณแปด แล้วอยากได้แปลนคืนมาเนี่ย คุณสามารถกดทำลายทิ้งได้นะ แล้วแปลนเนี่ยมันจะกลับมาที่เมลฮะ อันนี้ก็คือผมทำลายทิ้งไปแล้วนะฮะ แล้วก็ดึงกลับมาจะเอามาอัปเกรด เพราะงั้นแล้วครับ ใครยังไม่มีต้นทุนทำฟาร์มแบบ สิบหกคูณสิบหก ก็วางแบบ แปดคูณแปด ไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยหาวัตถุดิบเพิ่มเติม แต่ของที่ได้กลับมานะฮะ มันอาจจะได้มาไม่ครบนะฮะ อันนี้ก็ต้องทำใจกันนิดหนึ่ง อย่าง Certificate เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าได้มาครบหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ครบก็ทำใหม่ครับ วิธีการทำก็ไม่ยากฮะ แต่ใช้ labor เยอะมาก โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ Lumber Pack มาแล้วนะฮะ แต่ Tech Certificate เนี่ยผมยังไม่ได้ทำนะฮะ และเมื่อเราสร้างปุ๊บมันจะอยู่บนหลังเราปั๊บเลย ปัญหาก็คือเราจะเดินช้ามากๆฮะ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึง แต่ก็โชคดีหน่อยฮะที่ระบบเกมเนี่ยก็ได้แจกพวกรถฟรีมาให้ใช้ ทำให้เวลาเราจะเดินทางไปไหนก็อาจจะสะดวกกว่า อ่ะมาดูปัญหาหลักของเราครับ กระดาษฮะมันไม่สามารถ craft ได้ที่เครื่อง craft ปกตินะฮะ มันต้อง craft ที่ Paper Press ซึ่งเจ้าเครื่องเนี้ยมันไม่มีตามนอกเมืองไง มันจะอยู่ตามเมืองใหญ่ๆฮะ อย่างเช่น Marianople หรือไม่ก็ Two Crown นะฮะ ตรงนี้ผมอยู่ที่ Dewstone Plain ครับ มันก็ไม่มีเครื่องนี้ฮะ ต้องขับรถไป หรือเดินไปขี่ม้าไปขี่ราไป ก็แล้วแต่สะดวกนะฮะ บอกเลยว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะที่มา craft กระดาษแบบนี้นะฮะ ก็เลยอาจจะหลงๆหน่อย แต่ก็เปิด map ใหญ่ๆดูฮะ พยายามหาเครื่อง craft และนี่คือหน้าตาของเครื่อง craft ครับ เดินวนหาอยู่นานมาก <laughs> อ่ะ ก็หน้าตาเป็นเงี้ยฮะ แต่อันนี้เนี่ยเป็น printing press นะฮะ เพราะงั้นครับเราต้องไป craft ที่เครื่องข้างๆตัวนี้ฮะ เพราะว่าเครื่องมันทำงานคนละอย่างกันเลย แล้วก็แค่นี้แหละฮะ เราสามารถ craft ได้แล้ว แต่ต้องเดินทางกันหน่อยหนึ่ง มันไม่มีตามจุดตามเมืองเล็กๆนะฮะ โอเคครับ พอเราได้กระดาษมาแล้วครับ เราจะทำ Tech Certificate กัน โดยการเข้าไปคุยกับหุ่นไล่กาฮะ ไม่ครับ ไม่ใช่หน้านี้ฮะ อีกหน้าหนึ่งครับ หรือไม่ก็กดปุ่ม G นะฮะ เนี่ยครับ ก็มา craft Tech Certificate ได้ โดยการใช้กระดาษกับ Labor ห้าสิบห้า ต่อ หนึ่ง ชิ้นนะฮะ เยอะมากๆเลย และอย่างที่เห็นครับ ผมขาด ยี่สิบ ใบ นั่นก็เท่ากับว่าผมต้องใช้ Labor จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน่วยครับ หืม เยอะมากไหมล่ะ และนี่ก็คือทุกอย่างพร้อมของจริงนะฮะ ต้องบอกเลยว่านี่แค่สร้างฟาร์มนะ สร้างบ้านเนี่ย กินเยอะกว่านี้อีก ส่วนวิธีการทำก็คล้ายๆกันฮะ คือหาวัตถุดิบมาวางวางวางแล้วก็ใช้ labor จึงแนะนำว่าควรจะสร้างฟาร์มก่อนนะ เพราะว่าอย่างน้อยฮะ คุณยังมีอะไรที่สามารถขายเป็นเงินกลับคืนมาเป็นทุนได้ และนี่ก็คือฟาร์มขนาด สิบหกคูณสิบหก ครับ สร้างเสร็จแล้ว ในฟาร์มตรงนี้ฮะ คุณสามารถสร้าง combine feed ได้นะ ปกติเนี่ยคืออาจจะต้องฝากให้เพื่อน craft ให้ ตอนนี้เราก็สามารถ craft เองได้แล้วนะฮะ แล้วก็เอาไปให้แกะกิน เอาไปขายอะไรก็ว่าไป ส่วนบ้านเนี่ยวิธีการ craft วิธีการหาวัตถุดิบก็คล้ายๆกันนะฮะ แต่อยากสร้างสร้างยังไง เปิดหน้าไหนหาแปลนจากไหน มาครับที่ item mall ฮะ แต่ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่ของ cash นะ มันเป็นเหรียญที่เอาไว้ทำกิจกรรมรายวันนะฮะทำจาก quest วันอะไรอย่างเงี้ยฮะ สะสมสะสมแล้วก็มาแลกซื้อแปลนได้นะเนี่ยฮะ แปลนระดับเริ่มต้นที่คนมักจะสร้างกันก็คือ สิบหกคูณสิบหก ครับ ก็คือบ้านเล็กๆ อันนี้แหละฮะ ซึ่งถ้าใครอยากได้บ้านหลังใหญ่กว่านี้หน่อยก็เก็บสะสมเหรียญไว้ก่อนก็ได้ค่อยซื้อทีเดียวนะฮะ และถามว่าประโยชน์ของการมีบ้านมันดียังไง อย่างแรกเลยฮะก็คือ เปิดวิกิมาฮะ วิกิในเกมแหละกด O <laughs> อ่ะแล้วไปที่ Property นะฮะ แล้วก็ Furniture แล้วก็มาที่หัวข้อ Bed ครับ ซึ่งก็คือเตียงนอนนี่เองทำให้เมื่อคุณนอนแล้วฮะ ก็สามารถฟื้นฟูค่า Labor ขึ้นมาได้นะฮะ ซึ่งก็มีเตียงอยู่หลายรูปแบบฮะ ฟื้นคืนได้ไม่เท่ากัน วิธีการสร้างก็ไม่เหมือนกัน ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ นอกจากนี้ก็มีเฟอร์นิเจอร์อีกมากมายฮะ คือโอ้โห นี่มันไม่ใช่เกมล่ามอนลงดันอย่างเดียวนะฮะ ชีวิตผมก็เล่นแบบเนี้ยฮะ life skill คือไม่ได้ไปตีคนเท่าไหร่ ไม่ได้ไปตี monster เท่าไหร่ จะเห็นว่าเวลก็ต่ำๆอย่างเงี้ยฮะ สนุกกับการขุดดิน <laughs> อ่ะและนี่ก็คือในบ้านครับ สามารถจุดไฟได้แล้วก็สามารถสร้าง checkpoint warp กลับมาบ้านตัวเองได้ มาทำฟงทำฟาร์มมาเก็บของในฟาร์มขายกัน และสำหรับบ้านเกมนี้ครับ มันไม่เหมือนเกมอื่นนะที่แบบว่าต้องมีโซนเฉพาะเกมนี้ฮะสามารถวางตรงไหนก็ได้เลย อยากอยู่แบบไหนก็ไปวางฮะ เพราะงั้นแล้วครับจุด save กลับมาบ้านเนี่ยมันก็ค่อนข้างสำคัญมากเลยครับ คุณจะต้องซื้อ Memory Ink ที่ General Store นะฮะก่อนที่จะมา save จุด เรื่องบ้านก็จบไว้เพียงเท่านี้ละกันครับ ต่อไปฮะเดี๋ยวไปดูเรื่องแรกกันดีกว่า วิธีการหาเงินในแบบของผมนะ ซึ่งเกมเนี่ยฮะก็มีวิธีการหาเงินแบบหลายรูปแบบมากเลยฮะ เอาละครับ สวัสดีครับผม ครั้งที่แล้วนะฮะเราได้ทำการแนะนำในเรื่องของการทำอาวุธ แล้วก็ชุดไปจนตังค์หมดกันแล้วนะ วันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาถอนทุนคืนกัน โดยในเกมนี้ต้องบอกเลยว่ามีวิธีการหาเงินหลายรูปแบบมากเลย และนี่ก็คืออีกช่องทางหนึ่งสำหรับคนที่ชอบขุดชอบคุยหาแร่นะฮะ วันนี้ครับเราจะมาแนะนำสถานที่ที่เอาไว้ขุดแร่นะฮะตั้งแต่ map เริ่มต้นจนถึง map ประมาณ สามสิบสี่สิบ แล้วต้องบอกเลยว่าแร่แต่ละที่เนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันหมดฮะขุดที่ไหนก็ได้ เพียงแต่ว่าบางที่เนี่ยมันจะเดินไกลเดินใกล้ต่างกันอ่ะมาดูนะฮะว่าที่ไหนจะเป็นที่ที่ถูกใจคุณมากที่สุดนะครับ มาเริ่มกันที่ที่แรกเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือเมืองเกิดของมนุษย์นะฮะ เกิดมาก็คืออยู่ที่นี่เลย แล้วสำหรับแร่ในเมืองนี้นะฮะ มันจะอยู่ริมริมขอบหน้าผาจะเยอะมากเลยนะครับ การเก็บแร่ใน map เนี้ยฮะ คุณจะต้องเดินเยอะหน่อย แต่มันก็จะมีพวกต้นมงต้นไม้อะไรให้เก็บบ้างตามทางนะฮะ แล้วสำหรับคนที่ไม่เคยเก็บแร่นะฮะ หน้าตาของแร่เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นกองหินธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละฮะ พอเราทุบมาแล้วเนี่ยมันจะได้มาเป็น raw stone ครับ ซึ่งไอหิน raw stone เนี่ยมันไม่มีค่าหรอก แต่ถ้าดวงดีเนี่ยหินที่เราขุดมาตะเกียฮะมันจะมีแสงออกมาแบบนี้ฮะ แล้วจะเป็นกองหินที่ชื่อว่า Fortune Vein ซึ่งพอเราขุดตรงนี้ฮะเราจะได้แร่ละ แต่จะเป็นแร่อะไรนั้นจะเป็นการสุ่มนะฮะ ตรงนี้ผมได้เป็น pure iron ore ฮะ แล้วก็ iron ore อีก ยี่สิบสอง อันน่ะนี่ก็คือถ้าขุดแล้วเจอ Fortune Vein นะฮะ แต่ถ้าปกติเนี่ยอาจจะไม่เจอ อ่ะ มาดูกันฮะว่าราคาที่เราขุดมาเมื่อกี้ฮะมันจะประมาณเท่าไหร่ เริ่มกันที่ raw stone ครับ ตรงนี้ราคาไม่แพงมากนะ มันมีเยอะมากเลยฮะ แต่ raw stone เนี่ยมันสามารถเอาไปหลอมรวมกันฮะเป็น stone brick ได้ราคาก็จะพุ่งขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ซึ่งการหลอมนั้นฮะเดี๋ยวเอาไว้ท้ายๆคลิปแล้วกันฮะจะแนะนำวิธีการหลอมอ่ะตอนนี้ฮะเรามาดูราคากันก่อนดีกว่าฮะ iron ore ตะกี้ที่ได้มานะฮะราคาอยู่ที่ประมาณ หก เงินนะครับต่ออัน แต่เมื่อกี้เราได้ ยี่สิบสอง อัน ส่วน pure iron ore ฮะที่เพิ่งได้มาตะกี้ก็เพิ่งได้ครั้งแรกเหมือนกันนะราคานี้ไม่ค่อยดีเลยฮะมันไม่ค่อยเอาไปทำอะไรได้ แต่ iron ore เนี่ยมันสามารถเอาไปส่ง quest ได้นะฮะคนก็เลยนิยมกันมากกว่า แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เยอะกว่า และถ้าเราเอา iron ore เนี่ยไปหลอมรวมเป็น iron ingot ฮะมันก็จะราคาพุ่งมาอีกเป็นอันละประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เงินนะครับโดยใช้ iron ore ห้า อันหลอมรวมเป็นหนึ่ง ingot นั่นก็เท่ากับว่าถ้าเราหลอมรวมแล้วขายเนี่ยมันจะได้กำไรมากกว่านะฮะแต่เราก็จะเสียค่า labor ไปเป็นค่าใช้จ่ายในการหลอมนะครับและนอกจาก iron ore ที่เราจะได้แล้วครับมันยังมีแร่อื่นอีกไงที่แพงๆมากเลยตอนนี้ฮะก็คือ copper ต่ออันนี้ตกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เงินครับส่วน silver ฮะดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้ใช้ฮะราคาก็เลยไม่ดีเท่าไหร่หลักๆก็คือ copper เนี่ยแหละฮะเดี๋ยวเรามาดูราคา copper ingot กันดีกว่าครับซึ่งเราจะเอา copper ห้า อันมารวมกันฮะมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด โกเนี่ยแหละครับคือรายได้ของเรานะฮะในช่วงเริ่มต้นของสายขุดนะแต่ถ้าเราขุดไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะมีค่าประสบการณ์ในการขุดมากขึ้น แล้วก็เพิ่มโอกาสในการขุดแร่หายากได้ง่ายขึ้นนะฮะอ่ะพอเห็นราคาแล้วครับก็มีกำลังใจในการขุดมากขึ้นนะเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งการขุดกันดีกว่าฮะว่าไปขุดกันที่ไหนบ้าง เริ่มกันที่ map เริ่มต้นของเผ่ามนุษย์นะฮะ ตรงนี้ก็เดินมาจากริมหน้าผาเมื่อกี้นิดเดียวฮะ มาเลาะๆแถวๆหน้าผาแถวๆภูเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีต้นมนต้นไม้อะไรให้เก็บบ้างนะครับ แล้วก็เดินเลาะไปแบบเนี้ยฮะ มันก็จะเจอกองหินเรียงไปเรื่อยๆฮะตลอดทางเนี่ยครับข้างหน้าฮะมีแล้วหนึ่งกอง เนี่ยครับผมจะวิ่งตามหน้าผาด้านล่างนะฮะวิ่งตรงไปเรื่อยเลยยันสุดทางนะครับ ก็จะมีหินแบบนี้ฮะตลอดทางเลย เรียบร้อยครับ เกลือฮะมีแต่หิน อันนี้คือเฟลไปนะ แล้วเมื่อเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งครับ มันก็จะมีอยู่อีกกองหนึ่งฮะ เนี่ยฮะ เกลือก้อนที่สองโหไม่โผล่มาเลย Fortune Vein ไปครับเราไปกันต่อฮะก็เดินชิดหน้าผานี่ไปฮะมันก็จะมีตามทางไปเรื่อยเลยแล้วก็ทางขวามือฮะมันจะมีต้นมงต้นไม้ให้เก็บบ้างบางทีนะแต่บางทีก็มีคนเก็บไปแล้วนะครับเนี่ยฮะก็จะเจออีกกองหนึ่ง เวลาขุดปกติฮะจะใช้ สิบ labor นะแต่ถ้าเป็น Fortune Vein ตรงนี้ฮะจะเป็น ยี่สิบ labor แต่ Fortune เนี่ยการันตีเลยว่าจะได้แร่ฮะอย่างน้อยก็ได้ Iron Ore เนี่ยฮะยี่สิบสามอันก็ตีเล่นๆไปฮะยี่สิบอันยี่สิบอันก็คือได้ ingot สี่ก้อนก้อนละประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เงินใช่ไหมฮะก็จะได้ประมาณสองทองจากการคุยแร่เมื่อกี้กองเดียวนะฮะดูเหมือนว่ามันจะหาง่ายนะแต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกฮะบางทีมันก็เกลือแบบนี้ฮะ ไม่เจอแร่ ในแบบนี้ฮะก็ไม่มีอะไรมากครับแค่วิ่งตรงไปตามทางแนวเขาเนี่ยแหละฮะมันก็จะเจอกองหินเรื่อยๆแต่ถ้าใครขี้เกียจวิ่งเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำที่ที่หาง่ายกว่านี้นะฮะตรงนี้มันก็จะวิ่งเยอะหน่อยก็เอาไว้ที่อื่นเนี่ยมีคนเก็บนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ไม่ค่อยมีคนมาก็อาจจะเป็นที่ที่เก็บแร่เนี่ยแหละฮะ โอเคครับที่นี่ฮะไม่มีอะไรมากนะก็แค่วิ่งตรงไปตามแนวเขาครับและที่ที่สองที่เราจะไปเนี่ยเป็นเหมืองแล้วฮะมีอยู่ด้วยกันสองเหมืองครับทางขวากับทางซ้ายเนี่ยฮะเป็น East กับ West นะก็ไปทางไหนก็ได้นะฮะแต่เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันต่างกันยังไงนะ โอเคครับผมมาถึงหน้าเหมืองแล้วฮะเป็นฝั่ง East ก่อนนะครับถ้าเราเลเวลสูงเนี่ยสบายเลยฮะก็คือเรียกหมาลงมาแล้วก็เปิด auto ให้หมาตีเลยนะเราก็วิ่งเก็บแร่อย่างเดียวฮะ และก้อนแรกของเราครับอยู่ด้านในตรงนี้เลยฮะเข้ามาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยฮะก้อนแรกตรงนี้ แล้วก็เกลือไปตามระเบียบครับโอเคฮะด้านในเหมืองเนี่ยดูจากใน map นะฮะก็คือวิ่งวนได้เลยนะฮะข้างหน้านี้ก็มีอีกก้อนหนึ่งเหมือนกัน เนี่ยครับเปิดหมา auto ไว้ครับก็ไม่ต้องทำอะไรฮะเราก็แค่เดินหมาก็ตีเองนะฮะนี่ครับข้างหน้าก็มีอีก สามก้อนแล้วเนี่ยแต่เข้ามาเนี่ยไม่มี fortune เลยฮะโอ้โห คือดวงนะฮะกับค่าความชำนาญผมว่ามันก็มีส่วนนะฮะแล้วก็หินเนี่ยจริงๆมันก็เอาทำเป็น stone brick และ stone brick มันสามารถทำเป็นหิน warp ได้นะฮะแล้วก็ทำขายกันก้อนละประมาณ สามสิบ silver ซึ่งขายถูกกว่า เอ็น พี ซี นะฮะมันก็ขายดีหน่อยแต่วัตถุดิบในการทำหิน warp เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะฮะมันก็ต้องทำ quest รู้สึกว่าจะเป็นการ trade run นะฮะแต่ผมก็ยังไม่เคยทำนะก็เลยยังพูดอะไรได้ไม่มากนะครับเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเนี่ยไปทำและจะมาทำคลิปให้ดูกันแต่ตอนนี้ฮะเกลือมากเลยครับก็วิ่งเล่นไปทั้งดันฮะมีหลายกองอยู่สำหรับหินนะเนี่ยฮะตรงหน้าก็เห็นอยู่สามกองนะฮะรวมกองนี้ด้วยเวลาขุดเนี่ยก็แนะนำฮะเปิดจอเล็กๆแล้วก็หาหนังดูนะอ่ะตอนนี้ฮะได้ fortune มาละดูซิว่าจะออกมาเป็นแร่อะไรฮะได้แต่เหล็กมาทั้งนั้นเลย โอ้โห copper มาแล้วครับมี copper มาก้อนเดียวซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมเคยได้ประมาณ สามถึงสี่ ก้อนนะในกองเดียวสำหรับ copper นะฮะ และก็แห้งโอ้โห สำหรับเหมืองนี้นะฮะที่เยอะสุดก็คงจะเป็นห้องนี้แหละฮะจะเห็นได้ว่ามีหลายกองเลยเนาะ เรียบร้อยครับหมดตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมจะไปให้ดูอีกที่หนึ่งแล้วกันนะวันนี้พาทัวร์หลายที่มากเลย อ่ะเนี่ยฮะ copper มาอีกแล้วครับโอเคไปเหมืองอีกฝั่งกันดีกว่านะ มาดูเหมืองฝั่ง West กันบ้างนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับที่ตะกี้นะฮะไม่ได้ต่างกันมากมายแต่เหมืองเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับกว้างกว่าเข้ามาปุ๊บก็เจอแต่ห้องใหญ่ๆอย่างห้องแรกตรงนี้ฮะก็ปาเข้าไปประมาณ สามสี่ กองแล้วฮะ นะฮะตรงนี้ก็อีกกองหนึ่งนะตรงไหนมีหินเนี่ยตรงนั้นน่าจะมีแร่นะฮะที่ขุดได้ แล้วก็ได้ fortune อีกแล้วครับ แต่รอบนี้ฮะได้แค่ iron นะฮะโอ้โหไม่ได้ copper เลย ในเหมืองนี้ฮะที่ผมชอบสุดก็คือห้องเนี้ยฮะห้องนี้มันมีเยอะมากเลยครับนี่ฮะหนึ่งสองสามสี่แค่กองเดียวนะเนี่ยแต่ในห้องนี้ฮะมันก็มีอีก สองสาม กองนะฮะนะครับผมหันให้ดูนะฮะก็จะเห็นอีกสองกองข้างหน้าเนี้ยฮะ แล้วก็มีเกลือตรงหน้าผมฮะคือไม่มี fortune <laughs> ส่วนไอ้ที่ตีแตกเร็วๆนี่คือการตัดต่อนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะคือไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปผมก็พยายามตัดมาสั้นๆอันไหนตัดได้ก็ตัดนะฮะอ่ะมีแร่ sapphire ด้วยครับโอ้โหเพิ่งเคยได้ครั้งแรกเลยไหนฮะขอดูราคานิดนึงครับแร่มันทำอะไรได้ฮะโอ้โหราคาไม่ดีเลยดูเหมือนจะเป็นของ rare แต่ราคาแค่หนึ่งโกนะ <laughs> แต่ก็ดีฮะดีกว่าได้แต่หินนะครับอ่ะได้แร่แปลกๆมาอีกแล้วฮะต้องดูฮะต้องดูราคาครับ อุบะก้อนละหนึ่งโกเลยฮะถ้าทำเป็น ingot เนี่ยผมว่าน่าจะแพงกว่าดีนะแต่ sapphire นี่คือเหมือนกับเป็นอัญมณีนะมันทำเป็น ingot ไม่ได้มันไม่ใช่แร่นะฮะ โอ้โหก้อนละเกือบเก้าโกอะฮะแต่มันก็เป็นแร่หายากนะผมไม่ค่อยได้เจอเลยต้องเหมือนกับเก็บเลเวล mining ไปเรื่อยๆนะฮะ และนอกจากกองแร่ที่มันชื่อ Fortune Vein แล้วนะครับมันจะมีอีกขั้นหนึ่งด้วยนะซึ่งจะเห็นได้ว่าตรงนี้ผมตี Fortune แตกไปแล้วนะครับและก็ไม่ได้ทันสังเกตครับทางขวามือนี่ที่แตกไปก็มีอีกขั้นหนึ่งโผล่มาสำหรับขั้นที่สามหรือขั้นสุดท้ายตรงนี้ครับมันจะชื่อว่า Unidentified นะครับก็คือเป็นแร่ขั้นสูงมากที่สุดนะครับเราจะต้องมีค่า mining ถึง สองแสนสามหมื่น ก่อนแล้วมันจะมีโอกาสที่เราจะได้รับการสุ่มแร่ที่แพงที่สุดนั่นก็คือ diamond นั่นเองนะครับถามว่าตอนนี้ฮะ diamond เม็ดเท่าไหร่ครับก็เนี่ยฮะเม็ดละยี่สิบกว่าโกแต่ในส่วนนี้ฮะเพิ่งเปิดใหม่ๆนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์อาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้กันราคามันก็เลยยังไม่ได้พุ่งพล่านมากแต่ในอนาคตเนี่ยมันจะต้องใช้เยอะนะฮะก็จะเป็นอะไรที่มีความต้องการสูงเหมือนกันและพวก iron พวก copper ที่ตอนนี้ขายราคาดีๆฮะราคามันก็จะตกลงเพราะงั้นแล้วครับช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ดีนะในการขายแร่ระดับต่ำแล้วก็ดองแร่ระดับสูงเก็บไว้ มาถึงที่ที่สี่ฮะที่ที่ค่อนข้างนิยมกันมากที่สุดก็คือตรงนี้ฮะเพราะว่ามันมีแร่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่ต้องเดินไกลด้วยครับคือ รอบๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยฮะเนี่ยครับมองด้วยตาเปล่าๆนะฮะคือเห็นนับไม่ถ้วนเลยฮะมันเยอะมากๆฮะในส่วนนี้แล้วก็ถ้าปกติเนี่ยจะมีคนมาขุดเยอะเหมือนกันนะครับเพราะงั้นแล้วฮะผมก็เลยแนะนำที่อื่นๆไปด้วยเผื่อว่าในส่วนนี้ฮะมันเยอะจริงๆจนไม่มีที่ขุดอ่ะก็ไปขุดที่อื่นก็ได้นะครับแต่ในคลิปที่ผมถ่ายเนี่ยคือผมเล่นช่วงเช้าๆนะแล้วก็เป็นเซิร์ฟสองด้วยไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟหนึ่งจะเยอะไหมนะฮะโอเคครับผมเลิกขุดแล้วฮะเดี๋ยวเดินรอบๆให้ชมกันนะว่ามีเยอะมากแค่ไหนนะครับเนี่ยฮะเดินไปไหนก็เจอฮะในโซนนี้คือแบบมีทุกที่อ่ะทำให้ที่แห่งนี้ฮะเป็นที่ที่ยอดนิยมมากที่สุดนะสำหรับฝ่าย West หันไปทางไหนก็เจอแต่แร่ครับคือแบบสวรรค์ของชาวขุดเหมืองเลยฮะ แต่ถ้าตรงนั้นคนมันเยอะฮะไม่อยากแย่งกับใครเนี่ยผมแนะนำตรงนี้ครับเป็นที่ที่เยอะเหมือนกันแต่ต้องเดินนิดหนึ่งนะก็คือริมทะเลฮะ โอเคครับผมมาถึงริมทะเลแล้วฮะมาดูกันครับว่าจะเยอะแค่ไหนนะฮะจากตรงนี้ฮะล่อนลงนี่ยังไม่เห็นนะแต่ถ้าข้างหน้าเนี่ยฮะเจอแล้วหนึ่งกอง และข้างหน้านี้ก็มีเรื่อยๆนะครับเราสามารถเดินนี่ไงฮะข้างๆนี้เลยเดี๋ยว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 เนี่ยครับมันจะมีเรื่อยๆแบบนี้ฮะเราก็พยายามเดินหาเอาก็ได้ถ้าในเขตที่คนนิยมมากที่สุดตรงนั้นฮะมันเต็มก็ย้ายกันดีกว่านะฮะไปครับเดินกันต่อฮะผมจะไม่ขุดแล้วนะฮะก็คือจะเดินให้ดูกันเนี่ยฮะอีกสามกอง เดินเลาะริมชายหาดไปเรื่อยๆครับเจอก้อนหินก็แวะฮะก็เจออีกสามกองครับและทางซ้ายมือฮะที่มันมีทะเลเนี่ยก็มีแร่เหมือนกันนะฮะเนี่ยครับจะเอากี่แร่เต็มไปหมดเลยฮะวิ่งวิ่งไปนี่ก็เจอเต็มไปหมดเลยครับมันแค่อาจจะเสียเวลาตอนวิ่งหน่อยนะฮะแต่ไม่มีคนแย่งมันก็ดีกว่าใช่ไหมฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าที่เหมืองนั้นฮะมีคนขุดเยอะไหมถ้ามีก็ลองย้ายดูครับส่วนตรงนี้ก็ริมทะเลฮะเดินเลาะไปเพราะงั้นแล้วฮะเดี๋ยวผมตัดไปที่แมปอื่นดีกว่า ที่ที่เราจะไปต่อไปนี้นะครับก็เป็นที่ที่เหมือนกับเป็น dungeon หรือเป็นเหมืองอะไรเงี้ยฮะเป็นถ้ำที่ชื่อว่า Resmod Cave และตอนนี้ครับผมก็มาถึงหน้าปากทางถ้ำแล้วครับทางเข้าก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ เนี่ยครับเข้ามาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยฮะสองกองที่นี่ก็เป็น monster level ยี่สิบสามนะฮะเรียกหมามาช่วยก็ได้ปล่อยหมาตีไปฮะไม่ต้องตีเราก็ทำหน้าที่ขุดแร่ไป ถัดจากสองกองเมื่อกี้ฮะด้านหน้านี่ก็มีเต็มไปหมดฮะคือเราอาจจะไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่นเขาก็ได้นะเรามาถ้ำตรงนี้ฮะมันก็จะได้ขุดเรื่อยๆข้างๆนี่ก็มีกองหนึ่ง ส่วนข้างในฮะก็มีตามทางเรื่อยๆครับเต็มไปหมดเลยเนาะ และสุดทางด้านในสุดตรงนี้ฮะก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่กองครับฝั่งละสอง คือถ้าเข้ามาฟาร์มคนเดียวฮะผมว่ายังไงแร่มันก็เกิดทันนะเพราะว่ามันมีเยอะมากจริงๆนะครับเนี่ยฮะห้องนี้เต็มไปหมดเลยใครที่คิดอยากจะขุดแร่แบบไม่อยากแย่งกับใครนะฮะก็ผมว่าที่นี่ฮะก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่หนึ่งแหละ และนอกจากแร่ที่อยู่บนบกแล้วมันยังมีแร่ที่อยู่ใต้ทะเลอีกด้วยนะครับก่อนอื่นก็มาที่ map Cinderstone Moor ฮะตรงนี้ก็มาบริเวณทางใต้ของ map นะฮะและทางที่ดีครับควรมีเรือกับชุดดำน้ำมาด้วยนะเพื่อให้เก็บแร่ง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยมันจะเก็บช้าและก็ลำบากในการขึ้นมาหายใจมากๆฮะ คือแร่เนี่ยมันอยู่ใต้ทะเลนะครับเนี่ยฮะไปตรงควันๆตรงนั้นก็ได้หรือไปตรงลาวาก็ได้นะฮะเลือกเอาสักทางหนึ่ง แล้วแร่ชนิดนี้ฮะมันไม่มีบนบกนะครับอยากได้คือต้องลงมาขุดใต้ทะเลเท่านั้นทำให้ราคาเนี่ยมันก็อาจจะดีหน่อยแต่ก็ลำบากหน่อยเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยฮะลงน้ำมาก็ลึกครับไหนจะต้องขึ้นไปหายใจอีกนะมันค่อนข้างลำบากเลยฮะและแร่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ครับเข้ามาขุดได้ไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเติมนะ นี่ครับและที่ได้มาจะเป็นแร่ Star Shard Chip มันจะไม่ใช่ Iron Ore มันจะไม่ใช่ Copper Ore แล้วมันก็เอามาทำเป็น ingot ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปลองดูราคาครับว่าราคาจะเท่าไหร่ เรามาเริ่มที่ Star Shard Chip ก่อนครับราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก Silver นะฮะแต่ก็คือไม่สุ่มนะลงไปปุ๊บเราขุดได้เลยมันไม่เหมือนกับแร่พวก Iron Ore พวก Copper Ore อะไรเงี้ยฮะแล้วจะเห็นได้ว่าราคานี้ก็แรงกว่า Iron Ore อีกเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูแบบ ingot กันบ้างครับ ingot นี่จะอยู่ที่ก้อนละประมาณ หนึ่งจุดหก โกนะฮะราคาก็ค่อนข้างดีฮะแล้วก็ไม่ต้องสุ่มเหมือน iron เหมือน copper ด้วยแล้วก็ใช้ ห้า ชิ้นครับรวมเป็น ingot เหมือนกับอันอื่นนะฮะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการหลอมแร่นะฮะหลอมกันยังไงดูยังไงนะฮะว่าใช้เครื่องไหน ก่อนอื่นเลยครับกลับมาที่เมืองฮะเมืองที่มีเหมือนกับอุปกรณ์ในการ craft เยอะๆนะแล้วก็กด O ฮะเปิดหน้าเมนูขึ้นมาฮะพร้อมกับกด Shift คลิกซ้ายนะแล้วก็เลือกที่วัตถุดิบนะครับมันก็จะเป็นการก๊อปชื่อแล้วก็เลือกดูว่าวัตถุดิบตรงนี้ฮะสามารถ craft อะไรได้บ้างอย่างอันนี้ฮะ raw stone ครับมันก็สามารถ craft ได้ไม่กี่อย่างนะแต่ที่สำคัญก็คือตรงนี้ฮะคำว่า workbench เนี่ยให้ดูว่าเป็นชื่ออะไรซึ่งเมื่อกี้ฮะเขาบอกว่า stone mason workbench ฮะก็คืออันนี้ครับซึ่งถ้าเราไปคุยอันอื่นเนี่ยมันจะไม่ได้นะมันจะทำหินไม่ได้มันจะเป็นการหลอมแร่แทนเนี่ยฮะมันไม่มีหินนะครับเพราะงั้นแล้วครับก็ต้องดูคำว่า workbench เนี่ยว่าเขาให้ใช้กับเครื่องอะไรจากนั้นก็เปิดหน้าเมนูขึ้นมาฮะมันก็จะงงๆหน่อยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับซึ่งปกติเนี่ยผมจะปิดปิดให้หมดไปก่อนแล้วค่อยๆหาทีละส่วนนะฮะและในการหลอมหินเนี่ยฮะมันก็อยู่ในโซนของ basic นะครับเพียงเท่านี้ฮะก็สามารถ craft ได้แล้วนะแต่มันจะใช้ labor เยอะเพราะงั้นแล้วฮะเดี๋ยวเราจะไป craft อะไรที่มันขายได้แน่นอนดีกว่าอย่างเหล็กอย่าง copper อะไรอย่างเงี้ยฮะไอ้ส่วนหินตรงนี้ฮะข้ามไปก่อน ส่วนการหลอมแร่ฮะก็ต้องหลอมที่เครื่องนี้ฮะแล้วก็อยู่ในโหมด basic เหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูฮะว่าผมจะ craft ได้กี่อันนะครับอืมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดอันฮะแต่คงไม่ craft หมดหรอกเพราะว่าการ craft เนี่ยมันใช้ labor ด้วยนะฮะเราอาจจะ craft แค่พอที่จะขายได้ โอเคครับถึงเวลาขายของฮะวิธีขายของนะครับอยากให้ลองดูราคากันนิดนึงนะบางทีราคาแบบตั้งมาเวอร์อย่างเงี้ยมันขายไม่ได้เราขายไปก็เสียของเปล่าๆนะครับวิธีการดูราคาฮะก็ใส่ชื่อสินค้าเข้าไปครับกดสักชิ้นหนึ่งฮะและดูกราฟตรงนี้ครับจะเห็นว่าราคาปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อย่าง iron ingot ตรงนี้ฮะจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สี่ถึงสี่สิบเจ็ด silver นะฮะราคาก็ประมาณนี้เพราะงั้นแล้วฮะเราอาจจะไม่ต้องตั้งอะไรเพิ่มเติมก็ได้ฮะลงไปปุ๊บสามสิบอันนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะราคาเท่าไหร่นะครับขายแค่สามสิบนี่แหละไม่เอาเยอะนะฮะขี้เกียจ craft labor มันใช้เยอะนะฮะสามสิบอันเนี่ยถ้าขายหมดนี่เลยก็คือได้มาประมาณสิบสี่โกฮะแล้วในหน้า craft เมื่อกี้ฮะจะเห็นได้ว่าผม craft ได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าอันเนี่ยลองคิดดูว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ นะครับเดี๋ยวผมลองขายขำๆฮะเดี๋ยวดูกันว่าอะไรจะหมดก่อนนะอ่ะปล่อยทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวมาเปิดอีกทีตอนอีกประมาณหกชั่วโมงฮะ แล้วก็ถึงเวลาครับดูยอดเงินฮะขายออกไปไม่เท่าไหร่นะครับตรงนี้ได้มาเป็น star shard หนึ่งก้อนครับขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเป็นของที่นิยมแต่เนี่ยฮะเหล็กลงไปสามสิบตอนนี้ก็หมดแล้วฮะสามสิบอ่ะต่อไปฮะ copper ผมได้อีกสามก้อนนะครับแล้วก็เรียบร้อยฮะมาดูกันครับว่าตอนนี้ในประมูลของเราเนี่ยเหลืออะไรบ้างนะฮะ เหล็กดีหมดเกลี้ยงเลยครับส่วนหินฮะมันก็ขายไม่ค่อยออกหรอกครับมันเยอะเกินและเนี่ยฮะผมลงเหล็กไปอีกหกสิบสี่ก้อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันฮะว่าจะขายหมดไหมซึ่งถ้าขายหมดเนี่ยก็เกือบเกือบสามสิบโกอ่ะโอ้โห แล้วออกมาจากเมืองได้ไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้เหล็กก็ขายออกไปอีกแล้วนะฮะจะเห็นว่ามีเงินเข้ามาอีกสิบแปดโกต้องไปเอาในจดหมายนะครับจะเห็นว่าช่วงนี้ฮะเหล็กก็ขายดีครับโอ้โหหมดเกลี้ยงเลยฮะตอนนี้เรียบร้อยครับเพิ่งลงไปตะกี้เองฮะหกสิบสี่ก้อนหมดเกลี้ยงแล้วเร็วมากเลยฮะข้อความหกสิบสี่ก้อนนี้ยังไม่หายเลยขายหมดแล้วและนี่คือวิธีการหาเงินในแบบของผมนะฮะก็เป็นสายขุดแร่หาพงหาเพชรหาแร่มาขายในช่วงนี้ฮะคนยังใช้เหล็กใช้ copper เยอะอยู่นะครับมันก็จะออกดีแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยพวก diamond พวก sapphire อะไรอย่างเงี้ยฮะอัญมณีต่างๆอาจจะราคาขึ้นมาอันนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะเป็นมือใหม่เหมือนกันเพิ่งมาเล่นนะครับเดาๆเอาแต่ถ้าหากคุณถูกใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านฮะที่เข้ามารับชมฮะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านฮะที่สนับสนุนช่องนี้เข้ามาแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ